รวมปัญหาเกี่ยวกับฟิลเลอร์ที่คนถามกันมาไม่หยุด ฉีดแล้วโป๊ะทำยังไง เป็นก้อนเพราะอะไร ฉีดหมอกระเป๋ามาแล้วต้องทำยังไง ฟิลเลอร์ในหน้าเราแท้หรือปลอมดูได้ไหม ฉีดฟิลเลอร์เราตาบอดมีจริงหรอ วันนี้คุณหมอ beauty มาตอบหมดทุกข้อสงสัยค่ะ วันนี้ก็คือมาในเรื่องของปัญหาฟิลเลอร์ถามมาไม่หยุดจริงๆ ทุกปัญหาหลายปัญหาเกี่ยวกับฟิลเลอร์นะคะ ก็คือลูกค้าเรากังวลจริง ๆว่าแบบฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม
อืม
หรือว่าถ้าฉีดอย่างงู้นอย่างนี้มาจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วันนี้นะคะ คุณหมอเราก็จะมาตอบคำถามของลูกค้าของเราทุกคนค่ะ
คือรวมแบบทุกปัญหาที่สงสัยเลย
ใช่รวมทุกปัญหาที่สงสัยเลยเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณหมอจะมาบอกว่าจะเช็คยังไงหรือว่าจะทำยังไงนะคะ เกี่ยวกับใบหน้าที่มีการฉีดหัตถการฟิลเลอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอ beauty นะคะ ประจำอยู่ GangnamClinic ค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดจากการฉีดฟิลเลอร์ที่คุณหมอเจอมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคืออะไรครับคุณหมอ
โอ้ตั้งแต่ทำหัตถการมานะคะ มีคนมาปรึกษาในเรื่องของฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาที่มีเป็นก้อนหรือบวมขึ้นมาค่ะ ว่าเนี่ยเกิดจากการที่ฉีดฟิลเลอร์ที่ตำแหน่งผิดชั้น หรือว่าผิดเทคนิคทำให้โอกาสที่ตัวเวลาทำโปรแกรมฟิลเลอร์แล้วเนี่ยมีโอกาสรวมตัวกันจับเป็นก้อนได้หลังจากฉีดไประยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้เห็นทันทีหลังทำเหตุผลที่สองก็คือการที่ฉีดปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่ฟิลเลอร์เนี่ยมันมีโอกาสบวมขึ้นมาได้สูง รวมถึงถ้าฉีดผิดเทคนิคอีกก็ทำให้ยิ่งเป็นก้อนขึ้นมา สาม ก็คือการที่ฉีดแล้วไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้นะคะ ตัวโปรแกรมฟิลเลอร์ที่ปลอมหรือว่าผสมสารอื่นร่วมด้วย เช่นซิลิโคนเหลวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาสจับตัวเป็นก้อนขึ้นมา เป็นตุ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่ได้สลายตามธรรมชาตินะคะ
เรื่องฟิลเลอร์เป็นก้อนนี่คือคุณหมอเจอบ่อยมากไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่เจอบ่อยโดยเฉพาะใต้ตา ก็เลยจะต้องมาปรึกษาแล้วก็ทำการแก้ไข แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะบางคนกลัวไปเลยไม่อยากฉีดไปเลย จริงๆก็ไม่อยากให้กลัว เพราะว่าการแก้ไขตำแหน่งด้วย hyaluronic acid หรือว่าฟิลเลอร์โปรแกรมฟิลเลอร์ที่เราพูดถึงกันนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เติมเต็มทดแทนกระดูกที่ทรุดหรือว่าไขมันชั้นลึกที่มันหายไปเนาะ ยังไม่ได้มีแบบตัวไหนมาทดแทนตรงนี้ได้ แม้ว่าจะเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนที่เพิ่มคุณภาพผิว แต่ก็ไม่ได้ทดแทนตัวกระดูกชั้นลึกที่หายไปอยู่ดีค่ะใช่
แล้วการเป็นก้อนของฟิลเลอร์ครับคุณหมอ เกิดในตำแหน่งอื่นได้ไหมคะนอกจากใต้ตา
จริงๆก็เกิดได้แต่ว่าอาจจะพบน้อยหน่อย อาจจะต้องแบ่งในเรื่องของระยะเวลาก่อนนิดนึง เพราะว่าหลังฉีดหลายคนที่ไม่เคยทำการโปรแกรมตัวฟิลเลอร์อะค่ะ จะรู้สึกกังวลเวลาฉีดไปแล้ว จะรู้สึกคลำได้ คล้ายๆว่าคลำได้ตัวฟิลเลอร์ที่เราเติมเข้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะในประมาณเอ่อเจ็ดวันแรกหรือถึง สิบสี่ วัน เนื่องจากเวลาเราฉีดเข้าไปแล้วค่ะ ตัวฟิลเลอร์หรือว่าตัว hyaluronic acid เนี่ยค่ะ มันยังไม่ได้เซ็ตตัวดี มันเหมือนเพิ่งเติมเข้าไปเนาะ การที่เราคลำได้ไม่ต้องแปลกใจเป็นเรื่องปกติในช่วงโดยเฉพาะ สอง สัปดาห์แรกค่ะ หลังจากนั้นตัว hyaluronic acid เนี่ยค่ะ มันจะทยอยกลืนไปกับผิวเองนะคะ จนเราแทบจะคลำไม่ได้เลย แล้วก็กลืนไปเป็นธรรมชาติ แล้วก็ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจากกระจกเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นก้อนอะไร อันนั้นก็ไม่ต้องกังวล
แล้วถ้าเป็นก้อนนี่คือสามารถแก้ไขได้ไหมครับคุณหมอ
สามารถแก้ไขได้ในกรณีที่ หนึ่ง เติมชั้นตื้น แล้วก็มาฉีดตัวยาที่ช่วยสลายตัว Hyaluronic Acid ตัวเนี้ยค่ะ ให้มันสลายที่กลายเป็นก้อนให้มันแบบกลายเป็นน้ำ แล้วก็เหลว แล้วก็เนียนขึ้น แล้วเราก็มาฉีดตัวชั้นลึกทดแทนแทนตรงบริเวณนั้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าฉีดปริมาณมากเกินไปเราก็สามารถสลายบางส่วนให้ลดตัวปริมาณได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้หรือว่าเป็นสารผสมอื่นๆที่ไม่ใช่ Hyaluronic Acid ก็จะไม่สามารถสลายตรงนี้ได้ อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดหรือว่าดูดออกเลย
อย่าให้มีปัญหาตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ
ฉีดมาแล้วช้ำช้ำสีแบบน่ากลัวมากอย่างไรเงี้ยเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ช้ำอาจจะต้องแบ่งเป็น สอง กรณี ก็คือกรณีที่ช้ำปกติเลยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าการเราจิ้มเข็มลงไปที่บริเวณผิวเส้นเลือดเล็กๆมันมีทั่วบริเวณใบหน้า เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอก็จะสามารถหลีกเลี่ยงเท่าที่ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ โอกาสที่จะลดการช้ำทั่วไปตรงบริเวณนี้ก็สามารถเอ่อเตรียมตัวโดยการงดการรับประทานวิตามิน ฉีดวิตามินก่อนในช่วงก่อนที่จะมาฉีดหรือทำหัตถการใดๆ อย่างน้อยแบบหนึ่งสัปดาห์แรกนะคะ ถ้าสมมติเกิดการช้ำขึ้นมา ถ้าเราสงสัยว่ามันเป็นปกติไหมก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ การช้ำปกติทั่วไปจะทยอยหายไปเอง กรณีที่สองคือการช้ำเกิดจากที่มีภาวะไปบดบังตัวเส้นเลือด หรือกดเบียด หรือว่าไปอุดตันเส้นเลือด อันนี้ค่ะก็จะเป็นช้ำคนละแบบกัน อันนี้ก็ต้องให้คุณหมอมาประเมินว่ามันมีโอกาสตรงนั้นไหม ถ้ามีโอกาสตรงนั้นเราก็จะแก้ไขต่อไป
มีสิวแล้วสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้ไหม
ตำแหน่งที่เราจะฉีดฟิลเลอร์ก็ไม่แนะนำที่มีสิวที่อักเสบอยู่ เพราะว่าเนื่องจากที่เราฉีดเข้าไปอะค่ะ ตัว Hyaluronic Acid หรือโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็นอาหารของแบคทีเรียชั้นดีเลย มันก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย
อืม
ก็หลีกเลี่ยงตำแหน่งที่เราจะฉีดฟิลเลอร์อะค่ะ ที่มีสิวหรือมีความติดเชื้ออยู่ดีกว่าค่ะ แล้วก็เมื่อหายแล้วก็ทยอยมาฉีดทีหลัง
อืม ก่อนฉีดฟิลเลอร์ต้องระวังจุดไหนมากที่สุดหรือว่าต้อง concern ในจุดไหนมากที่สุดครับคุณหมอ
จริงๆก็เป็นทุกตำแหน่งอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีโครงสร้างหรือว่าเส้นเลือดที่มันกระจายเนาะ แต่ว่าก็เลือกตำแหน่งที่มันค่อนข้างปลอดภัยที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็เทคนิคที่ปลอดภัยนะคะ ตำแหน่งที่จะหลีกเลี่ยงโดยไม่ทำการโปรแกรมฟิลเลอร์เลยก็คือเป็นหน้าผาก จมูกที่จะมีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะ การหลีกเลี่ยงค่อนข้างยากนะคะโอกาสเข้าเส้นเลือดได้ค่อนข้างง่าย
อืม การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากฉีดฟิลเลอร์จมูกหน่อยก็คือจริงๆแล้วก็คือหลายคนก็สงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ได้ฉีดเพราะว่าในประเทศไทยก็เห็นอ่ะมีบางที่ฉีดมีบางที่รับฉีดอย่างเงี้ยทำไม
หลายที่
GangnamClinic เราถึงเลือกที่จะไม่ฉีดฟิลเลอร์หน้าผากและจมูกครับคุณหมอ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นตำแหน่งที่บอกค่อนข้างเสี่ยงอันตรายก็ ห้าสิบห้าสิบ เลย ถ้า
อืม
มีการเข้าเส้นเลือดเข้าไปค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงค่อนข้างยากแม้ว่าจะชำนาญมากแค่ไหน ต้องมีถึงเครื่องอัลตราซาวด์หรือว่าอะไรที่มองเห็นเลย เพราะว่าสายตาเราไม่สามารถดูจากภายนอกได้เนาะ จากผิวหรืออะไรได้ค่ะ เพราะว่า เส้นเลือดยิบย่อยมาก แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เนื้อบาง เราจะหลีกเลี่ยงเส้นเลือดค่อนข้างยากด้วยค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์แล้วตาบอดได้อันนี้คือจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็เรื่องจริงก็อย่างที่บอกว่าถ้าเข้าเส้นเลือดเลย เส้นเลือดบริเวณนั้นแล้วเกิดการไหลไปบริเวณเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงดวงตาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสตาบอดได้ค่ะ โดยเฉพาะตำแหน่งที่อันตรายอย่างที่ได้บอกไป โดยเฉพาะหน้าผาก
อืม
จมูก อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วนอกจากตาบอดเรายังมีความเสี่ยงอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับคุณหมอที่แบบน่ากลัวมากๆอะไรเงี้ย
ก็จะมีการติดเชื้อนะคะ เจอในคนที่ไปฉีดกับหมอกระเป๋าด้วยนะคะ หรือว่าการฉีดที่ไม่สะอาดก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้นะคะ หรือว่ามีภาวะติดเชื้ออยู่ เช่นมีสิวอักเสบเยอะๆเลย หรือว่าภาวะติดเชื้ออื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโอกาสทำให้ติดเชื้อได้มากขึ้นหลังจากที่เราฉีดตัวฟิลเลอร์ค่ะ
ค่ะคุณหมอเราจะรู้ได้ไงว่าฟิลเลอร์ที่เราฉีดมาแล้วเป็นของแท้หรือว่าของปลอมแล้วถ้าเป็นของปลอมเช็คได้ไหมแก้ไขได้หรือเปล่า
ตอนแรกก็แนะนำให้เช็คก่อนนะคะว่าของแท้หรือของปลอมเนาะ แต่ละโปรแกรมฟิลเลอร์แต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ บางผลิตภัณฑ์จะมี คิว อาร์ Code ไว้สแกนนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราสั่งจากบริษัทแท้จริงๆนะคะ
อืม
บางบริษัทไม่มี คิว อาร์ Code สแกนนะคะ แต่ก็จะมีล็อตนะคะ วันเดือนปีผลิต แล้วก็สามารถโทรสอบถามบริษัทนั้นๆได้เลยว่าทางคลินิกนั้นๆสั่งจากบริษัทโดยตรงหรือเปล่า ไม่ใช่ของหิ้วหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามีการฉีดของปลอมไปแล้วเนี่ย
อืม
แก้ไขลำบากนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวนั้นมันมีสารผสมอะไรบ้าง
อืม
การฉีดสลายก็อาจจะไม่สามารถสลายได้ประมาณนั้นค่ะ ก็จะคล้ายๆเหมือนเราฉีดซิลิโคนเหลวหรือว่าสารอื่นๆที่ไม่ใช่ตัว
อืม
hyaluronic acid เราอาจต้องผ่าตัดออกหรือว่าดูดออกหรืออะไรเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงฟิลเลอร์ปลอมก็ต้องมาคู่กับหมอกระเป๋าอ่ะคุณหมอถ้าพูดถึงเรื่องหมอกระเป๋าคือฉีดกับหมอกระเป๋ามาแล้วน่ากลัวไหมทำไมบางคนฉีดแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยคุณหมอ
น่ากลัวไม่แพ้ฟิลเลอร์ปลอมเลยนะคะ ตัวหมอกระเป๋าเนี่ยก็คือไม่ใช่หมอนะคะ เขาไม่ได้เรียนมาหรือว่ามีการศึกษามาว่าฉีดยังไง ฉีดเทคนิคยังไงให้ปลอดภัยนะคะ การเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะชำนาญหรือว่ามีความเรียนรู้เหมือนกับหมอจริงๆเนาะ การฉีดเข้าไปแล้วก็มีโอกาสอันตรายได้นะคะ ถ้าฉีดตัวโปรแกรมฟิลเลอร์ก็สามารถถึงตาบอดได้เลย ติดเชื้อหรือว่าอะไรต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการฉีดต่างๆ
อืม
การเตรียม การ sterile ต่างๆ เขาก็ไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ การเห็นว่าอีกคนเคยไปฉีดกับหมอกระเป๋ามาก่อนเนี่ย แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เป็นความดวงดีของเขา เพราะว่าการเกิดขึ้นก็ ห้าสิบห้าสิบ เลย แล้วคุณอยากจะเสี่ยงตรงนั้นไหม ก็ลองคิดดูค่ะ
แล้วคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างที่เวลาคนไข้ไปทำหัตถการกับหมอกระเป๋าแต่เวลามาแก้ปัญหามาแก้กับหมอจริง
อุ๊ยหลายหลายหมอเขาไม่รับเลยนะไปกับหมอกระเป๋ามาเพราะว่าถ้าสมมติหมอแก้ไปแล้วจริงๆแล้วภาวะที่เกิดหลังจากนั้นนะมันเกิดจากสิ่งที่หมอกระเป๋าทำมาก็เป็นเขาเรียกซวยที่หมอจริงที่เราช่วยแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จริงๆก็ไม่แนะนำแล้วก็หมอก็ไม่รับเหมือนกันเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาฉีดมาคืออะไรใช่แม้ว่าเราจะช่วยอ่าฉีดยาสลายเพื่อดูว่าดีขึ้นไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีโอกาสติดเชื้ออยู่ข้างในแล้วเราเอาเข็มไปจิ้มอ่ะแค่เราเอาเข็มไปจิ้มมันก็มีโอกาสติดเชื้อมากขึ้นไปอีกแต่มันไม่ใช่เป็นความผิดเรานะ
อืม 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 อืม
อาใช่มันก็เสี่ยงที่เราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆทางโรงพยาบาลตอนนี้ก็ไม่ให้มีนโยบาย ช่วยเหลือเคสที่ฉีดกับหมอกระเป๋าแล้ว
อืม อ้าวเหรอคะคุณหมอ
ใช่ ในในณตอนนี้แต่ว่าอาจจะอยู่ที่แต่ละบุคคล
เอาหมอจริงตั้งแต่แรกเนาะจบเลยฉีดฟิลเลอร์แล้วหน้าอ้วนขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นแทนที่จะหน้าเล็กลงหรือหน้าลิฟต์ขึ้นอันนี้คือเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ก็หนึ่งจะเป็นเอ่อคุณภาพหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เลือกนะคะบางผลิตภัณฑ์ก็มีแรงยกพยุงที่สูงทำให้เราลิฟต์หน้าได้การวางตำแหน่งตำแหน่งตัวเป็นเส้นเอ็นอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วยพยุงได้อันนั้นอาจจะช่วยลิฟต์หน้าได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็เทคนิคการฉีดแล้วก็การเลือกผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปค่ะ
คืออยู่ที่เทคนิคด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อ้าวอย่างนี้แสดงว่าการฉีดฟิลเลอร์การเลือกแพทย์ก็สำคัญมากๆใช่ไหมคะ
ก็มีส่วนสำคัญค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งเทคนิคเอ่อแต่ละท่านนะคะแล้วก็แต่ละท่านก็มีการเลือกผลิตภัณฑ์ด้วยที่แตกต่างกันค่ะ
ถ้าคุณหมอแล้วหลายคนที่ยังไม่เคยรับหัตถการฟิลเลอร์หรือว่ายังไม่กล้าเปิดใจที่จะฉีดฟิลเลอร์เพราะกลัวหน้าปลอมอันนี้คุณหมออยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ
คำถามเนี้ยมีหลายคนที่กลัวแล้วก็ถามมามาก อยากจะบอกเลยว่ามันไม่ปลอมเลยมันไม่แบบมันดูธรรมชาติมากๆเพราะว่าตัว Hyaluronic Acid ก็จะเป็นโมเลกุลหนึ่งที่อยู่ใต้ผิวของเราอยู่แล้วเราไปเติมเต็มเพื่อให้มีการพยุงบริเวณใบหน้าหรือตำแหน่งที่มีความทรุดของตัวกระดูกหรือไขมันชั้นลึกนะคะเราไม่ได้เติมโอเวอร์จากเดิมนะคะก็ให้มั่นใจว่าเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็คลินิกที่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะคะก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้นะคะให้ลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเติมแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าหรือว่าตำแหน่งที่เรามีปัญหาที่ไม่สามารถทดแทนด้วยผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะมันดีขึ้นได้จริงๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการเป็นก้อนหรือว่าการจะสลายไม่หมดหรือว่าตกค้างไหมนะคะในปัจจุบันก็ตัว
อืม
Hyaluronic ที่แท้หรือว่าตัวโปรแกรมฟิลเลอร์ที่แท้เนี่ยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ
เอางี้คือใครที่สงสัยหรือว่าแบบรู้อยากรู้ปัญหานี้ของเราเป็นหรือเปล่าคือเข้ามาหาคุณหมอได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเข้ามาปรึกษากับหมอได้เลยค่ะ
ก็คือปัญหาร้อยแปดจริ
ร้อยแปดพันเก้าจริงๆนะคะเกี่ยวกับฟิลเลอร์ไม่ใช่แค่แบบฉีดแล้วเป็นกงเป็นก้อน คุณหมอตอบให้หมดทุกคำถามจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกอย่าไปฉีดกับหมอกระเป๋าเด็ดขาด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาใช้ยาแท้ยาเทียม
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ยาแท้ก็ตามนะคะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้มีองค์ความรู้ที่สามารถจะทำหัตถการให้เราได้นะคะ
อืม
ไม่งั้นก็อาจจะพลาด หรือเสี่ยงในการที่แบบตาบอดได้เลย ใช่และที่สำคัญนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า refer เคสไปโรงพยาบาลอะอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้รับแล้วสำหรับเคสที่ฉีดยาปลอม หรือว่าฉีดกับหมอกระเป๋ามานั่นเองค่ะ
อืม คือน่ากลัวจริงๆนะทำเป็นเล่น
น่ากลัวจริงๆ ดังนั้นนะคะ แนะนำลูกค้าจริงๆนะคะ ให้เข้ามาสอบถามหรือ consult คุณหมอก่อนนะคะ ตรวจสอบคลินิกดีๆ แล้วก็เลือกยาดีๆนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ และที่สำคัญก็คือเลือกหมอที่ทำหัตถการถูกใจเรานั่นเองค่ะ ฉีดมั่วฉีดซั่วตาบอดจริงๆนะคะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ตาบอด ถ้าฉีดร่องแก้มก็สามารถเข้าเส้นเลือดได้คือฉีดตรงไหนก็อันตรายหมดนะคะ
อืม
ดังนั้นก็ตรวจสอบดีๆค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาทำหัตถการที่ปลอดภัยนะคะ ใช้ยาแท้แน่นอน ก็สามารถเข้ามาได้ที่ GangnamClinic ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าหมอว่างวันไหนว่างหรือเปล่านะคะ ก็สามารถ add ไลน์ at GangnamClinic ไปถามพี่แอดมินได้ค่ะ
ยังไง
วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเลือกยาแท้และใช้คลินิกที่ปลอดภัยมีคุณภาพนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ บ๊ายบาย